สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ กับเวลาเกือบ หกโมงเย็นแล้วนะครับ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Soluna นะครับ ตัวนี้เป็นปี เก้าเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นปี เก้าเจ็ด ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้กระจกมือหมุนทั้งสี่ด้านนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม ประหยัดน้ำมันกันมากๆเลยทีเดียว คันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับผมใช้น้ำมันล้วนนะครับ เก้าหนึ่ง เก้า เก้าหนึ่ง ก็ได้ เก้าห้า ก็ได้ อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับผม ลูกค้าสามารถ เลือกสรรตามใจลูกค้าได้เลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมเอกสารครบโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดภาษีปีหน้าปี หกสิบเจ็ด ยาวๆกันเลยทีเดียวนะ ลูกค้านะ มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับยางสภาพดีๆนะครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ สามารถใช้งานได้กันยาวๆนะครับสำหรับเรื่องของยางนะครับผม รถคันนี้วิ่งไกลได้นะครับผมลูกค้าวิ่งต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ทางไกลได้สบายใจหายห่วงกันอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ได้ได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันเลยนะ ลูกค้านะ ได้เป็นสีเดิมบาง รถไม่มีชนหนักมานะครับ เรื่องของสีจะมีตำหนิอยู่บ้างช่วง ด้านท้ายฝั่งฝั่งซ้ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าตำหนิตรงไหนนะครับ คันนี้ผมขออนุญาตขายแบบตามสภาพเลยนะนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้เก็บจุดที่มีตำหนิให้ลูกค้านะครับผม ตำหนิจะมีอยู่สองจุดนะครับผมจะมีกระจกหน้าที่เป็นเป็นรอยตัว ยู นะครับ เป็นรูปตัว ยู แบบนี้นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะลูกค้า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่นะครับ ผมเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถบ้านเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหารถบ้านอยู่คันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ราคาผมก็เปิดไว้ประมาณสัก สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวราคาสุทธิผมก็จะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ แล้วก็ตำหนิส่วนที่จุดที่สองนะครับ จะมีด้านท้ายตรงนี้นะครับ ลูกค้าเอาคนที่รับได้นะครับผมนี่ครับจะมีสีแตกๆตรงนี้นะครับ แค่ประมาณเดี๋ยวนะ ประมาณหนึ่งคืบสองคืบแค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็เดิมๆหมดเลยนะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีตำหนิเลยนะครับ มีสองจุดเท่านั้นเองนะลูกค้านะ ตามที่จุดที่ผมชี้ให้ดูนะครับผม เนี่ยครับ ดูกันอีกรอบก็ได้นะครับ ภายในอ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ ภายในถือว่าโอเคเลย ภายในเป็นเบาะหนังดูแลง่ายนะครับผมฟิล์ม อ่า ได้เลยนะครับ ฟิล์มก็สามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับผมนี่ครับเบาะหนังนะครับ เบาะหนังดูแลง่ายนะครับสำหรับท่านใดที่มีเด็กน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะสำหรับ บ้านไหนที่มีเด็กน้อยนะครับผมถ้าทำขนมข้าวต้มหกใส่ก็สามารถนำผ้าเช็ดออกได้ง่ายๆนะครับผม นี่เลยนะครับ มาดูฝั่งซ้ายด้านหน้ากันบ้างนะครับแบบนี้เลยนะครับลูกค้า นี่ครับแล้วก็จะมีเบาะตรงนู้นนะครับเบาะตรงนู้นที่มัน มันแตกขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปปะให้ก็ได้นะครับตัวนี้ปะก็ไม่กี่บาทนะครับปะ เดี๋ยวให้ช่างทำให้นะครับส่วนเรื่องของเบาะนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยเน้นเลยนะครับเน้นเลยสำหรับท่านที่กำลังมองหารถบ้านเอาไว้ใช้งานนะเอาไว้ใช้งานผมบอกได้เลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับตัวนี้นะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆรถขับดีมากๆนะครับ เครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะครับผม ลูกค้าซื้อไปก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมจุกจิกนะครับผมเอกสารครบโอนภาษีปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ โอเคมาชมข้างหน้าฝั่งขวากันบ้างครับเริ่มต้นจากด้านหลังนะฮะ นะครับ ภายในฝั่งขวาด้านหลังนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะลูกค้านะข้างในก็เป็นเบาะหนังนะครับผมดูแลรักษาง่ายนะครับ เพดงเพดานก็จะเป็นหนังนะครับผม นะครับ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับนี่เลยครับผม เนื้อของฟิล์มเนี่ยสามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะฮะลูกค้านะ นะครับผมนี่เลยนะครับ พวงมาลัยเบาสบายนะครับพวงมาลัย power นะ อ่าผมขออนุญาตเปิดท้ายก่อนโอเค ขออนุญาตเปิดท้าย ให้กับลูกค้าได้ชมนะ ครับมาชมด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายด้านท้ายมาเลยครับ ด้านท้ายก็เดิมๆแบบนี้นะลูกค้านะเดิมๆแบบนี้มาแบบนี้นะครับผม มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเหมาะเลยสำหรับคนที่กำลังมองหารถ เอาไปใช้งานนะครับผมเอาไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะลูกค้านะ ยังไงก็คุ้มนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูยางอะไหล่ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับผมช่วงนี้ก็เดี๋ยวยี่สิบสองนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวนะครับสำหรับเมืองไทยของเรานะครับผม หลังจากที่อากาศร้อนอบอ้าวมาประมาณสักเดือนสองเดือนได้แล้วแหละนะครับผม เดี๋ยวยี่สิบสองอีกสองวันนะครับก็จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับหารถดีๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับกันแดดกันฝนนะครับพาลูกพาหลานไปลงร่ำโรงเรียนได้นะครับ โอเคผมขออนุญาตมาสตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับผมสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมรถวิ่งน้อยด้วยนะครับผม รถวิ่งน้อยด้วย สองแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับตัวนี้จะมีเข็มน้ำมันนะครับเข็มน้ำมันเข็มความเร็วนะครับแล้วก็ความร้อนปกตินะครับผม ความร้อนครึ่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ นะครับ ภายในก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สะอาดมากๆก็ถือว่าโอเคครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลยนะครับพวงมาลัยเบาสบายนะครับหมุนมือเดียวก็ได้นะครับผม ครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวไฟถอยไฟหน้าไฟหลังติดครบนะครับผม นะครับ โอเคส่วนเรื่องของเบาะเดี๋ยวผมจะไปปะให้เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมแก้ไขให้เนาะ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวปะให้ยาวๆแบบนี้นะครับผม กันน่าเกลียดนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีนู่นแหละที่กระจกผมผมแจ้งไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับผม มีกระจก ด้านฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นรูปตัว ยู ที่เป็นเส้นๆลงมานะครับผมแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังฝั่งซ้ายทางนู้นนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมอีกรอบหนึ่งนะครับเอาคนที่รับได้นะครับผมลูกค้านะเอาคนที่รับได้นะครับ รับได้ก็โทรมาหาผมเลยนะครับผมผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม หากลูกค้าท่านใด สนใจแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมาอยากให้ผมไปส่งก็ยินดีครับผมบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับผม จัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับโอเคขออนุญาตพาลูกค้าชมห้องเครื่องนะครับ ครับ เครื่องดีแน่นอนนะครับลูกค้าเครื่องดีกันแน่นอนนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับผม วิ่งดีด้วยนะครับ ครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะนี่ครับผม ผมติดเครื่องยนต์อยู่นะครับตอนนี้ติดเครื่องอยู่ครับนี่ครับ เครื่องดีแบตดีนะครับตื่นเช้ามาสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมโอเคขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็คือการรีวิว Toyota Soluna นะครับผมตัวนี้เป็นปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม รถถือว่า โอเคเลยนะครับผม ก็ ส่วนที่ ที่มีตำหนิด้านท้ายแล้วก็กระจกผมขออนุญาตขายตามสภาพเลยนะครับผมอย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับผมเครื่องดีช่วงล่างแน่นนะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับ ฟิล์มลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดใหม่นะครับผมสามารถนำไปใช้งานกันได้เลยนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ โอเคครับลูกค้าสนใจไงก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า แล้วก็ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ โอเควันนี้ผมโบ้พร้อมกับ Toyota Soluna คันนี้นะครับต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ